เตโอเปล
ฮัลโหลได้ยินไหมฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหม
ได้ยินได้ยิน
โอเค กด V พูด
มึงคุยในเกมเหรออ่ะงั้นกู ฮัลโหล test ฮัลโหล test
เอ้ยได้ยิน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 
ในเกมได้ยินไหม โอเคโอเค
ไม่รู้ว่ากด V กับ B มันต่างกันยังไงนะ ดีไหม อันนี้ไม่ได้ยินเหรอ โอเคกด V พูด
ไปไปกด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 
เราไม่มีของอะตอนเราจริงเราไม่มีของเราไม่มีเหี้ยอะไรเลยตอนเนี้ย
เออไม่เป็นไร
ก็คืออย่างที่รู้กันนะทุกคน พี่ตันเพิ่งมาตาแรก ผมก็เพิ่งกลับมาได้รอบหลายเดือน กับเกม Phasmophobia ฮัลโหลมายังไอ้หนุ่มเออ กูต้องอธิบายเกมให้มึงไหม
มาแล้ว กูต้องทำที่อะไรเนี่ย
เกมนี้จุดประสงค์ของเกมนี้คือการหาผี ใช่การหาผีไปเข้าไปในบ้านหาห้องที่ผีอยู่แล้ว
อ่าฮะ
protect ผีให้ได้ว่าผีคือตัวอะไร มึงสามารถกด J ขึ้นมาได้ เห็นไหม มันจะเป็นสมุด
อ่าเจแล้วทำไม
หน้า overview อ่ะมันจะเป็นเห็นไหมมันจะมีชื่อผีบอก ฮาฮา ฮาลอ ฮาโอนี่ แฮรอน
ไหนว่าชื่อผีมึง
มึงไปที่ overview มึงเห็น name ไหม แฮรอนแฮรอนแอนเดอร์สันอะ
อ๋อนี่ไง ฮาโรแอนเดอร์สัน
เออ นี่คือชื่อผี
เออ
ส่วนข้างล่างแม้มันจะเป็น
เออ
objective objective คือภารกิจที่มึงต้องทำมึงสามารถทำได้หรือมึงจะไม่ทำก็ได้
อ๋อเออ
ถ้ามึงทำมึงจะ
ก็ต้องไปถ่ายรูป
ได้เงินเยอะขึ้นถ่ายรูปผี ค่าสติต้องต่ำกว่า 25%ต้องมี member คนหนึ่งรอดจากการโดนผีล่า easy เหี้ยไม่ยาก
ค่าสติต้องทำไงวะ
ก็คือเราต้องอยู่ที่มืดนานๆแล้วแบบ แล้วมึงกดไปที่หน้า ไอ evidence
อ่า
evidence นี่คือมึงเห็นไอ้พวก
อีเดนเออ
EMF อะไรพวกนี้ไหม นั่นนี่คือของกำกับว่า
เออเออ
ถ้าเราไปเจอหลักฐานตัวไหนให้เราติ๊กตัวนั้น มึงลองติ๊กมั่วๆสามอันใช่ไหมมันจะลดเหลือผีให้หนึ่งตัว
อ๋อเออเออเออ
ส่วนผีก็คือกดไปที่ Ghost นั่นคือชื่อผีนั่นคือ รายการประเภทผีทั้งหมดที่อยู่ในเกม ผีแต่ละตัวจะมีความสามารถที่แตกต่างกันเว้ย
เออเออเออ
และแบบว่ามันจะแบบ ค่าความเกลียดความชอบมันจะต่างกัน เช่น ถ้าเรากดไปที่โยไคมันจะเป็นผีประเภทที่แบบว่า มันไม่ชอบให้คนมาพูดมากในที่มัน ถ้าพูดมากมันจะล่า
เออ
หรือถ้าเป็น The Mimic The Mimic มันจะสามารถสร้างหลักฐานหลอกได้ แต่ไม่รู้ปัจจุบันเปลี่ยนใหม่ยังนะ The Twin คือเราสามารถเจอผีสองห้องพร้อมกันได้ Spirit ก็ผีปกติเลยเออ
เออ ไปไม่ต้องพูดมากไปเลย ค่อยไปด้นสดใน
โอ เค
เกมเอา
มึงสามารถหาหลักฐานนะไอ้ที่เราไฟฉายอันเดียวไอ้สัส นี่คือไฟฉาย
เก็บยังไงวะ
คลิกขวา หยิบกด E หยิบกด E หยิบกด E
คลิกแล้วไม่เห็นเลยขึ้น
หยิบกด E
อ๋ออีกดอีสัตว์
นี่มึงเห็นพวกนี้มึงเห็นพวกนี้ไหมนี่คือของหาผีไอ้นี่คือ spirit box สามารถใช้พูดกับผีได้ โดยใช้ภาษาอังกฤษเท่านั้นนะ
เออกูจะคุยกับมันเอง
ใช้ภาษาอังกฤษเท่านั้นนะไอ้เนี่ย spirit box เห็นไหม
ได้ได้ได้กูพูดได้อยู่
นี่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 
ไอ้ยกูวางของคือยังไงวะ
กด G ส่วนกด G วาง
เฮ้ยกูจะวางของคืนกดตัวเลย ไอ้เหี้ยแม่งโยนเลย
มึงสามารถถือของได้เกินหนึ่งอย่างแล้วก็บอกก่อน
กดคุยยังไงนะ
กด V
อี
ทุกอย่างใช้กดคลิกขวาหมด
ที่ขวาหรือเปล่ากดคุย คุยกับผีหรือเปล่า
เออ เราเข้าไปกันเถอะเออแล้วอุปกรณ์เรามีแค่นี้แหละ
ที่ขวาคือเปิดเครื่องเหรอ อ๋อเอาใหม่นี่คุยกับผีกูยังไงนะ
ก็กดคลิกขวาแล้วมึงซ้ำก็กดคุยปกติเลย
อ๋อเออไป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 
อีตาแรกในรอบหลายเดือน มึงเข้าไปปุ๊บเวลาจะเริ่มนับเลยนะหนึ่งสองเอ้ยเดี๋ยวกดเปิดใช้ได้ โอเค
ไป
โอเค let's go bro เฮ้ยตันตันมึงเห็นนี่ไหม
What's up nigga
ตันตันตันมึงเห็นนี่ไหม ตันตัน ตัน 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 มึงเห็นนี่ไหมเนี่ย
อะไรวะ
ไอ้นี่คือของต้องสาปในเกมดึงจะมีของต้องสาป โผล่มาให้ เนี่ยมึงเห็นไพ่ทาโร่ไหม
ไหนอันไหน
ในบนโต๊ะอะ
กูไม่เห็น
บนโต๊ะมึงเห็นไหม
เอาบนโต๊ะเหรอ
เออ
มันก็ส่องบนโต๊ะดิเหี้ย
นี่คือไพ่ทาโร่สามารถจั่วแล้วว่าเลือกประสบปรากฏการณ์สุ่มได้หรือว่าเลือกให้ผีล่าเลยก็ได้ ซึ่งของต้องสาปจะมีอะไรอัน
เอาจั่วเลยไหม
เราจะต้องไปเปิดฟิวก่อน
เราไปหาเปิดไฟก่อนได้ไหมหาห้องปั่นไฟ
เนี่ย เปิดไฟ นี่กดเปิดแล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ยกูรู้แล้ว ตันตันตัน ตัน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  ตัน
อะไรอะไร
ผีอยู่ข้างล่างไอ้สัส
เรื่อยๆไอ้เหี้ย เมื่อกูความตั้งลำ โอ้ไปเรื่อยเมื่อยเมื่อยเมื่อย ไหนมันอยู่ส่วนไหน
เนี่ยมันอยู่ทางเดินเลย
ทำไมกูเห็นไอไออะไรวะ
อ๋อมันคือหลักฐานไง ไอ้มันคือหลักฐานคือหลักฐาน
งั้นกูตั้งตรงนี้นะ
เออตั้งเลยตั้งเลย เออกูอยากคุยกับผีว่ะ
ไปเฮา เอาดิคุยดิ
อ๋อ EMF อะ ที่คุยอะ
อยู่ไหนไม่ได้หยิบมาเหรอ
อยู่ไหน
อยู่ไหนมึงเอาไว้ไหนนี่ไงนี่ไง นี่
โอเคเดี๋ยวคุยกัน
มึงเอาไปคุยเลยเดี๋ยวกูร้องบน
How long is this sun? Are you here? How long is this sun? Show yourself. I want to see you. Hello. How old are you? I want to see you, bro.
ยังไงวะ
มันโอดควรใส่กูแต่มันไม่ตอบ
มันจะ เบลอ
ใช่ใช่มันเป็นอย่างนั้นเลยเมื่อกี้มันอะใส่กูอะ
แล้วเราต้องทำไง เปิดกล้องดิเปิดกล้องดิ เปลี่ยนกล้องไงวะ
กดเมาส์ อ๋อไม่ใช่ เออถูกละ ตัน มึงไม่ได้ตั้งกล้องใช่ไหม
อ้าวกูก็วางไว้แล้ว
มันกด E ตั้ง
กูกดวางไว้เลย ไอ้เหี้ย <laughs> เอาใหม่เอาใหม่
เฮ้ยเฮ้ย dot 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 ถ้าเป็น spirit box ก็ตัด spirit box ทิ้งเลยEMF ไม่น่าใช่ ตัดทิ้ง ตัดทิ้งเหมือนกัน กด orb เหลือกด orb กับ EMF ขึ้น
เหี้ยอยู่ดีไฟฉายกูก็พริบเมื่อกี้
ผีมานั่น ไหนไป
แล้วค่าสติกูลดต่ำยังวะ
อ่า มึงรอดจากการอ๋ออ๋ออ๋อไม่ใช่ไม่ใช่มันไม่ได้รอดจากการโดนผีละมึงโดนกดอีเวนต์นะ อ่า มึงโดนกดอีเวนต์เมื่อกี้ตัน
ฮะ
มึงโดนกดอีเวนต์คือแบบเหมือนผีออกมาให้มึงเห็นแต่มันไม่ได้ทำอะไร
อ๋อ
ตันข้อดีกูมีอะไรมาบอก
คือ
เราเจอหลักฐานเพิ่มอีกหนึ่งชิ้นนั่นก็คือ dot projector
อ๋อ
เฮ้ยตอนพีออกมาเฮ้ยใช่หรือเปล่าวะมัน เมื่อกี้มึงเห็นตอนไฟหายกับพี่มึงเห็นผีไหม
เออไม่เห็นนะ เพราะกูก็วิ่งขึ้นมาเลย
เฮียเอาดอททิ้งก่อน
ค่าตีกูเหลือ40แล้วนี่
ก็ ติ๊กติ๊กไปที่โอนี้ ติ๊กยัง
เออติ๊กละ
โอเคนั่นคือเลือกประเภทผีแล้ว โอนี่เหรอ จุดแข็งของโอนี้ จะ active มากเมื่อมีคน nearby nearby คืออะไรวะ ไม่รู้อะ and sanity fast ลด sanity จะลดเร็วขึ้นเหรอ ไม่รู้สิ กูอังกฤษไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่ ถือว่าลองโอนี้แล้วกัน ไป เราทำพี่อะไรมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว ไอ้เหี้ยสปิริต เราผิดตันมันคือผีโง่ๆเลย ไอ้เหี้ยกูไม่ยอมแพ้กูขออีกตาหนึ่งไอ้สัส เฮ้ยแต่มึงรู้อะไรเปล่า
เฮ้ยมีไฟฉายสองอันเลย
โอ้โหไอ้เหี้ยโอ้โหไอ้สัตว์ พุ่งมาล่าผีฟ้างี้จริงดิ มันโคตรสว่างเลยตัน เฮ้ยตัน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 
เราสามารถอยู่คนละห้องแล้วคุยกับผีเลย
ตันตันมึงเห็นดีไหม
หรือมันต้องไกลกว่านั้น
ตัน เรามาคุยเรามาเล่นนี่กันเถอะ
เก็บดิ
กระดานบอร์ด ผีช่างหัวแม่ง
มันมีถ่านหมดไหมนี่
ผีล่าผีล่า ไม่ใช่ผีไม่ใช่ผีล่า เราต้องการหาผีว่าผีอยู่ไหนในการเล่น กระดานอุยจา
อ๋ออ๋ออ๋อเอออันนี้
Ghost
มึงวางได้ กูไม่เห็นด้วย
Where are you HALLW คืออะไรวะ Goodbye
ไอ้เหี้ย ได้ยินเหมือนกูใช่ไหมอ่ะ
เสียงมันอยู่ข้างๆเหี้ย อ๋อ กูว่า ผีอยู่ทางเดิน
ก็ฮอลเวย์ไงแปลว่าทางเดิน
อืม
ห้องโถงสักอย่างนั่นแหละกูลืม
มันเป็น HALL แล้วกูก็จำไม่ได้แล้วที่เหลือ
HALLWAY
มึงจำทันได้ไงวะไอ้เหี้ยกูยังจำไม่ทันเลย
ก็ฮอลเวย์ไง
ตาย ไอ้เหี้ยเข้าหาพ่อไงส้นตีนเนี่ย ไอ้เหี้ย ยังไม่ทำเหี้ยอะไรกูตายเลย
<laughs>
ไอ้เหี้ยคาสติแม่ง พี่แกกลับไม่เป็นนะ แม่งกลับไม่เป็นทักมาถามกูแน่เลยทีนี้กูว่าใช่แน่ๆ ยังไม่ทำเหี้ยอะไรเลยแต่กูตายแล้วไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูยังไม่ทำอะไรเลยสัตว์
ใครตายนะเมื่อกี้ <laughs>
ไอ้เหี้ยกูยังไม่พูดเหี้ยอะไรเลยสัตว์คือแบบ มึงก็จะรู้ไหมผีมันล่าได้แล้วมันล่าเลยไอ้เหี้ย